สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการโหลดในส่วนของ Delta Force Hawk Ops Global นะครับ เป็นเวอร์ชัน Global บน PC เนาะเออ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากราฟิกรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงนะ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม PC นะครับ เกมแนวยิงนะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ไม่ออกเลยจริงๆนะเออ อาจจะเล่นได้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เก่งนะครับ เพราะว่า โอ้โห เพิ่งจะมาเล่นเกม PC ได้ไม่กี่ไม่กี่เดือนนะ แต่ก็อยากจะลองเล่นดูนะครับ มา โรยตัวกันเลย แหมในส่วนของคุณภาพกราฟิกนะครับผม คมชัดได้ใจมากๆนะ โอเคเดี๋ยว setting ในส่วนของเมาส์ก่อน ปรับเฟรมเป็นร้อย โอเค กราฟิก high เดี๋ยวนะ เมาส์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 อยู่นี่ อันแรก โอเค setting มานิดนึง โอเค ลุยกันต่อครับผม
After being eliminated, you will lose all gear and weapons. But it's your victory this time.
ก็ฝึก ฝึกไปก่อนนะครับจังหวะนี้นะ
Go collect your spoils.
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเก็บของ
Double click or drag to pick up items.
โอเค เรียบร้อย
Locate the safe on the map and search for top items. Mark the safe on the map.
โอเค mark
Use the recon arrow to explore the area.
เนี่ย ภาพรู้สึกภาพสวยนะครับ อ่ะ กด X ยิงธนูนะยิงธนูสแกน
Enemies detected. Guns up now.
ยิงไปไม่ไกล <laughs> ไม่ได้ง้างนะ
Compete with other operators once again.
ขนาดศัตรูอยู่ใกล้ๆยังยิงไม่ค่อยคมนะ
Being eliminated results in losing all carried items.
โอเค
As the winner, you can collect your spoils.
ของให้เรียบร้อย โอเค เปิด มาก็จะ
Pick up the top items from the safe and extract with them.
มาเปิดเซฟนะครับ กดให้ตรงนะ
Exchange these items for funds at the black site to get better gear.
ปึ๊บ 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 โอเค ได้ของทองแจกเหมือน เอ บี นะครับผม เหมือน Arena นะ ก็จะแจกของทอง เก็บให้หมด โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปออกกันเลย
Extraction point and move towards it. Once the countdown is over, you'll be there may be enemies around the extraction point. Stay vigilant.
มีบอทดักนะ
Take note of the remaining time.
มันบอทหรือคนวะ ผมไม่ได้ไปดูกล่องนะ
Point before the countdown ends.
โอเค
Successfully extracted. Next, the spoils will be
ของแท้กำลังมา โอเคครับผมออกแล้วเรียบร้อย
Tap move all.
เก็บของครับผม
Move all the
move to
stash.
Stash มันอ่านว่า stash ป่ะวะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย Let's go.
Okay, we're landing.
มาเกมแรกนะ
Objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
ลุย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 
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
ไปครับผมเข้าไฮรูทเลยนะ ผมก็เอาปืนกำกับลงมา survey ก่อนแล้วกันนะครับ อืมทำไมยังนิ่งๆวะ มายังเนี่ย ไปก่อนเด้อ ไปก่อนแล้วกันครับ กราฟิกนี่ดูสวยใช้ได้เลยนะครับ โอเค เก็บไม่หมด กระสุนม่วง ของแพงอ่ะ กระสุนเกมเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับ ได้ดูในส่วนของ gameplay ไปเลยแล้วกันนะครับผม ตรงคอนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดฟาร์มแหล่งฟาร์มชั้นดีของผมเลยนะ ผมจะชอบมาฟาร์มตรงนี้บ่อยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ แต่แฮก อะไรครับเนี่ย เปิดมาเกมแรกผมก็โดนดักเลยนะ What the hell man อะไรครับเนี่ยผมคือ อะไรวะ เกมแรกไม่ให้วอร์มไม่ให้อะไรเลยเหรอเจอคนเลยเหรอ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ผมมาเล่นเนี่ย ก็น่าจะมีผู้เล่นเยอะแล้วแหละเออคนได้สิทธิ์เล่นเนี่ยค่อนข้างดีเยอะแล้วแหละ เรียบร้อยเลยครับผม โอเค ไม่เป็นไร ออกก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้นนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Delta Force นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้สิทธิ์เดี๋ยวผมจะแจกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแจกเนาะ กติกาง่ายๆครับ ไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับในคอมเมนต์นะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมด Battlefield นะเออ
This is what I trained for.
Our reinforcements are in position. Secure the sector.
อยากลองเล่นมานานแล้วแบบไม่ปิงปิงเนี่ยเออ
We'll make another stand here.
น่าจะมันเอาเรื่องนะครับผม
Hold the objectives as long as you can.
ไปเลยโก้
Enemy attacking objective Bravo two. Enemy has neutralized Bravo two.
โคตรดีอ่ะยิงตายโคตรง่ายอ่ะ
The enemy is at twenty-five percent capacity. Good work. Enemy has fully taken Sector Bravo.
มาดิมาดิฮัลโหล หยุดจุดหยุดจุดใครหยุดวะ เฮ้ยหลบก่อน โอ้โหหลายทางเกินไม่ไหว มาอยู่กลางดงอะ อ๋อเราฝั่งป้องกันนี่หว่า ลองปืนคาดู ซี อาร์ สิบห้า
Defend the objectives. Do not let them take this sector.
Come on bro. Oh damn. ไปครับ เกิดไว้ดีว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้เกิดมาตุยนะเฮ้ย โอ้ยัดรัวๆเลย เป็นกิน กินแล้วหนี Come on dude. ไม่ยอมเข้ามาสักทีวะ มาดิฮัลโหล เอื้อ <laughs> คมจังวะฮัลโหล แล้วปืนเขาไม่แต่งเหรอวะหรือว่ามันไม่โชว์ของแต่ง ปกติมันโชว์แน่ เฮ้ยรถถังสองคันเลยเหรอวะเฮ้ย เอาปืนเคาะมาดิแต่ปืนเคาะผมไม่น่าจะยิงทันนะตรง
Defend the objective.
เอ้ย
Do not let them take this sector.
เอ้ยเอ้ยหลังหลัง ข้างหน้าข้างหลัง
The enemy is weakened, but we can't let them break through.
ไม่เอาละปืนเคาะว่าทำไมวะ เอามาทำพรือหรืออะไร Let's go bro. ดักมันพวก
Enemy assaulting one of our objectives.
ดักมันดักมัน อย่าให้มันเข้ามา เออเอาดิ ยิงกดดิยิงกดดิ ยิงไม่โดนวะเฮ้ย เอามันเอามันเพื่อน โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
Charlie two has been compromised.
อุ้ย ว้า จะยิงสักตัวหนึ่งก็ จะยิงอีกตัวหนึ่งจะยิงอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นแหละ ยิงตัวหนึ่งแล้วก็จะไปยิงอีกตัวหนึ่ง ยิงไม่ตายสักตัวสรุป
Defend the objectives. Do not let them take this sector.
เอ้ยปืนมันดีๆวะ <laughs> ขนาดตั้งป้อมมันยังดีนะ กระสุนขนาดน่าจะใหญ่เอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยมันหันไปทางซ้ายไม่ได้วะ เอาไปกิน โอ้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  ยังไม่มาอุ้ยโอ้โห โผล่มาจากไหนไหนวะเนี่ย เออเดี๋ยวเล่นไอ้นี่ดีกว่าวะเดี๋ยวเล่นตัว ตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยตัวละครใหม่สามตัว <laughs> จะปิดหน้าทำไมวะ เห็นหน้าแล้วนะ เออ
We'll make another stand here. Hold the objectives as long as you can.
เฮ้ย เฮ้ย
Charlie two has been captured by enemy forces. The enemy is severely depleted,
เออผมกดเลขสี่ไม่ได้
at only a quarter strength.
เออ งงว่ะ ไอ้ผมหน่อยเออ คือผมกดเลขสี่ไม่ได้เว้ยผมใช้ อาร์ พี จี อ่ะ ไม่รู้เป็นไรเป็นไร อุ้ย อายอ้าวิ่งกลับมาทำไมเนี่ย โอ้โหกราฟิกนี่อลังการงานสร้างจัดๆอะ เกิดไหนดีวะเนี่ยเกิดนี้แล้วกัน
Smoke support coming. Turn up the heat.
งงว่ะทำไมมันใช้ไม่ได้วะ
Hold this ground and make the enemy pay.
เออ เอาเนียดไปกิน
The enemy is on the brink.
เอ้ย
Our victory is within reach.
เอ้ย ผมทำอะไรไม่ได้เลย มันตั้งคีย์ลัดใหม่ได้ปะเนี่ย เลขสี่เลขสี่ อ๋อนี่ไงมันขึ้นอะไรวะเนี่ย มันขึ้นอะไรอะ error เหรอ เอาเป็น ตัว P ได้ไหม เปลี่ยนได้ปะ อ๋อ อ๋อนี่ไงเปลี่ยนได้ละ แล้วไอ้ตรงกลางนี่คืออะไรวะ Switch to pistol อ๋อไม่ใช่อันนี้มัน switch to pistol ป่ะวะ นี่ weapon weapon reload อะไรไหนลองดูดิ อ๋อนี่ไงได้แล้วครับทุกคน ต้องตั้งคีย์ลัดใหม่ โอเค จะตั้งไกลเกิน
Smokescreen support ready.
เอ้าแล้วทำไมเล็งไม่ได้อะ โอ้ยมันมีปัญหาอย่างนี้ เอ้าดันเล็งไม่ได้อีก เออเนี่ย เห็นเห็นแบกเอ้าคนนั้นยิงได้อยู่นะ
This is a critical sector. Defend at all costs.
อ้าวสรุปเล็งไม่ ได้ยิงไม่ได้
Do not give them an inch.
ปืน อะไรครับนี่อ่ะยิงยิงผมตุยหน่อยรุ่นเออ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเชี่ยตกใจ
Soldiers, we repelled the enemy's offensive and secured the perimeter.
อ่ะ victory เฉยอ่ะจบเลยที่นี่ยังไม่ได้ทำทันอะไรเลย
Mission success.
ยังไม่ทันทำอะไรเลย จบแล้วอ่ะ ผมเข้ามากลางเกมด้วยแหละ โอเค bro ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ โหมด Battlefield นะครับ ดึงหน้ามัน <laughs> เอกอาร์สมาร์ทด็อกจัด ยิงไปสิบตัวเองอะใช่ปะ ยิงเดี๋ยวตายวะ <laughs> เออ อาลิฟ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันนะครับผม